สนับสนุนโดย OISHI ขวดแก้ว กินกับอะไรก็อร่อย เข้ากันเข้ากัน
อย่าหยุดสิจ๊ะ พี่ชอบฟัง แฟนคลับพี่ต้องกรี๊ดดังๆรักทุกคนเลย <laughs> ไม่อยากจะคุย
อะไรอ่ะ มดมันไปกัดส่วนไหนเหรอฮะ
นี่
นี่อะไรธงทัวร์จีนเหรอพี่
เพื่อน พี่ก็กำลังกังขาอยู่ว่ามัน
แล้วดอกไม้นั่นอะไรน่ะทำไมมันสีทองอ่ะ
นั่นแหละเป็นสัญลักษณ์ของวงพี่เองนี่แฟนคลับวงสิงห์เหนือเสือใต้
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
นี่ไม่อยากจะคุยนะ
มีแฟนคลับแฟน
มีแฟนคลับ
คลับแบ่งกันบ้างพี่
ยังไงจ๊ะ
มันร้องเหมือนมดกัดแบบ
แล้วก็ไอ้แฟนคลับนี่เหมือนมันอยู่ไว้ที่แล้วด้วยชุดมันก็ไม่เปลี่ยนนะ
อะไรแบบนี้
<laughs> อิจฉาไหมอิจฉาไหม
อีจาโคตรพี่
คุณกล้านี่คุณทำรายการ Travel Channel
ไม่มี เลยทำมาตั้งนานยังไม่มีเลยพี่
ไม่มีแฟนคลับแล้วของผมครับว่าไงจ๊ะ
ไม่มี พอแล้วเปิดรายการพี่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอชะกับ OISHI ครับพบกันอีกแล้ว
นะฮะจะพาไปกินไปชิมไปดื่ม
ทุกวันพุธ
เวลา 5:30 ครับทาง Travel Channel Thailand นั่นเอง
ครับ กับโอชะมากับ OISHI ครับขวดแก้วสีเขียวๆกินกับอะไรก็อร่อย เข้ากันเข้ากันจ้ะ
高く遠い場所にいつかたどり着けるさ、一歩ずつ。
ผมไม่อยากจะคุยเพราะว่าวันนี้นะคือคนหน้าตาดีๆอย่างผมเนี่ยไม่ใช่สักแต่ว่ามาเป็นพิธีกรก็ได้
อืม อ่า
คือร้านที่เราจะพาไปวันนี้เนี่ย
ฮะ
จะเป็นร้านที่เจ้าของร้านหน้าตาดีครับกล้าเหมือนผมกับกล้า
อ๋อ ก็เลยมีแฟนคลับแบบนี้
ก็มีแฟนคลับว่าไงจ๊ะ
อ๋อผมนึกออกแล้วผมมีแฟนคลับคนหนึ่งตามมาวันนี้
มีเลยมีเหรอ
เป็นสาวสวย
แฟนคลับกล้า
แน่นอน
แฟนคลับกล้าเลย
ทั้งชาติมีคนเดียว
โอ้โห ขอดูหน้าตาหน่อยสิ
僕のことをからかったの、あんなに好きと言ったのに、奴のどこを気に入ったの、僕はもういらない。
น้องปามี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
นี่
สวัสดีค่ะสวัสดี
ครับเชิญเลย
เหมือนนะนี่มออะไรมออะไร
ค่ะ รามคำแหงค่ะ
รามคำแหง
รามคำแหง
ค่ะ
เป็นแฟนคลับพี่กล้ามานานหรือยังครับ
ใช่ค่ะชอบมากๆเลย
โอ้ น้องเขาก็เป็นงานนะ
ดูแม่งเอาจริงซะด้วยเลย
เอาจริงซะด้วยเมื่อกี้ก็แอบคุยกันกระหนุ่งกระหนิงอยู่หลังกล้องเนี่ย
อ่า
ครับ
ใช่ไหม
โอ้มอรามคำแหงคณะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ คณะมนุษยศาสตร์ค่ะ
มนุษยศาสตร์นะครับ
ค่ะ
มนุษยศาสตร์
ชอบพี่กล้าตั้งแต่รายการอะไร บอกมาได้ว่าที่พี่กล้าทำรายการอะไรบ้าง
อ๋อชอบหมดเลยค่ะ
ชอบหมดเลย
ทั้งหมดเลย
เอาเก็บไปฝันนอนฝันนอนเพ้อเลยค่ะ
นั่นแหละนี่มันทำรายการเนี่ย
เราก็เลยได้มาที่ตรงนี้นี่แหละค่ะ
โอ้ยอ่ะแล้วมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ค่ะ
ที่มหาลัยครับ
ก็ปั๊มเพิ่งเรียนปีหนึ่งอะค่ะปั๊มก็ทำงานด้วยแล้วก็เรียนด้วยค่ะก็เลยได้แต่อ่านหนังสือ
นี่ขยันเรียนขยันเรียนแฟนคลับพี่ก้านี่เขาจะคุณภาพอย่างนี้ทุกคน
ค่ะ
คุณภาพมี
เป็นเด็กเรียนใส่แว่นเนิร์ดๆนะครับแล้วก็นี่พี่ก้าทำรายการอะไรบ้าง
อ๋อ เยอะค่ะ
FHM นะครับ Tonight
อ๋อ
Maxim Tonight นี่
อ๋อนะ
เขาไม่เคยพลาดอยู่แล้วนะ
เออนะฮะ
วันนี้
ทุกคืน
นี่ชอบผู้ชายหน้าตาดีอย่างพวกพี่ใช่ไหม
อ๋อชอบมากค่ะ
ชอบมากเดี๋ยววันนี้จะพาไป
ชอบมาก ก็จะไปพาเจอกับเจ้าของร้านสองร้าน
ครับ
ซึ่งหน้าตาดีแต่แน่นอนอาหารก็ต้องอร่อย
อ๋อ
อร่อย
ค่ะ
และกินกับ
อร่อย
OISHI ต้องแบบเข้ากันเข้ากันแน่นอน
เข้ากันเข้ากันใช่ไหมจ๊ะ
คือถ้าไม่เกรงใจจะ <laughs> เอ้ยอ่ะแล้วปกติชอบกินอะไรชอบทานอะไรครับอยู่มหาลัยกับเพื่อนแบบพักเที่ยงอะไรเงี้ยหลังจากอ่านหนังสือแล้วสมมติ
ปาล์มเหรอคะ อืม ชอบไปแมคโดนัลด์มากกว่า
แมคโดนัลล์โอ้โห
ค่ะชอบกิน
ไปอ่านหนังสือไง
อาหารแบบ
ค่ะ
แฮมเบอร์กงแฮมเบอร์เกอร์
ใช่ค่ะ
โอ้โหตาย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 เข้ากันนะเข้ากันนะเข้า
ชอบกินแฮมเบอร์เกอร์ เข้ากันเข้า
เข้ากันเข้า
กันเข้า
กันเข้ากัน
กัน
กัน
ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ไหมคะ
ไปขับผมไปขับผม
เอาละเอาละเอา
ใช่ค่ะ
เออตรงนี้
เอามาแข่งเอามาแข่งเอามาแข่ง
เอาไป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 แล้วดีกว่าไป
ไปเลยดีกว่า
พี่คะ เดี๋ยวค่ะ
ฮะ
ครับครับ
ได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าคะ
เสียงอะไรครับ
อะไรครับ
ท้องหนูร้องอ่ะหิวแล้วอ่ะ
โอ้ยบ้า
โอ้ย
บ้า
มันเข้าช่วงต่อไปได้ดีจริงๆ
โอเคโอเค
มีความสามารถไปนำเลยนำเลยนำเลย
ไปอ่ะพี่พาน้องจุงน้องไปกินหน่อย
ไปไปไป
นั่นมันอาทิตย์ที่แล้ว
เออ
นั่นมันอาทิตย์ที่แล้วพี่
ไปกันนะ ดีจ้าดีจ้าดีจ้า
สนับสนุนโดย OISHI ขวดแก้ว กินกับอะไรก็อร่อย เข้ากันเข้ากัน
誰に言われてきたわけでもなくて、誰かが知ってたわけでもなくて、誰かのためでというわけでもなくて、君の心の中ざわめいていた。
ความพิเศษของรายการนี้วันนี้ตอนนี้เทปนี้
นั่นคือ
นั่นคือไม่ใช่แค่ร้านนี้อาหารจะอร่อยอย่างเดียว
นะฮะ
เจ้าของร้านนี่คือนักดนตรีวงโปรด
อ่า
ที่เรานี่ชื่นชอบเรียกได้ว่าขอจับมือได้เลยครับ
ครับสวัสดีครับ
เรากำลังอยู่กับ
สวัสดีครับ
พี่โน้ตนะครับอดีตวงโป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เตโต้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Buddy Boys
นะฮะ
ครับ
Diners นะครับผมนี่ ความภูมิใจของเราวันนี้ทำให้เราต้องมาขอกิน OISHI ฉลองหน่อย
ขอกินโอ้โหได้เลยครับ
โอ้โห OISHI Green Tea ครับขวดแก้วสีเขียวนะครับกินกับอะไรก็อร่อยเข้ากันเข้ากันขวดละ12
ครับ
บาทเท่านั้น เล่าความเป็นมาเป็นไปหน่อยทำไมพี่โน้ตนี่เป็นมือกีตาร์ที่ หนึ่งในตองโอคนหนึ่งของชาวร็อก
ขั้นเทพ ครับ
ครับ
ที่ชาวร็อกไทยเขารู้จักกันแล้วทำไมคิดยังไงมาทำร้านอาหารพี่
จริงๆชอบกินอยู่แล้วเป็นคนชอบทานหาอะไรหานู่นหานี้ทานแล้วก็ชอบของวินเทจชอบอะไรที่มันเป็นวินเทจทั้งหลายเราก็เลยไปปิ๊งเราดูหนังอยู่เรื่อยๆเราก็จะเห็นร้านแนวแนวเนี้ย
ครับ เออเขาเรียกแนวอะไร
แนว American diner จริงๆคือ diner เนี่ยมันก็คือร้านบ้านเรามันคงเป็นเหมือนร้านอาหารตามสั่งอ่ะฟาสต์ฟู้ดง่ายๆเข้าไปมีแฮมเบอร์เกอร์มีสเต็กมีอะไรทานเป็นชีวิตประจำวันเราเป็นนักดนตรีอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าอ่า ฮะ
เราก็ยัง feel นึงเรายังอยากจะทำธุรกิจเราก็อยากจะทำร้านอาหารซึ่ง
ครับ
มันก็ผิดกับวิถีชาวล็อกอ่ะคือบางคนก็มองว่าเฮ้ยชาวล็อกมันทำอาหารได้เหรอโอ้โหไปดูชาวล็อกทำอาหารเก่งๆในนั้นชาวล็อกขี้คนขี้เมาทำอาหารเก่ง
อ่า นั่นน่ะเด็ นั่นน่ะเด็
ก็เลยเป็นที่มาว่าบางทีแล้วเราก็อย่าไปยึดติดกับไอ้แบบแผนที่แบบว่า
<laughs> อ่า
ชาวล็อกก็ต้องทำสตูดิโอทำห้องซ้อมซึ่ง
อ่าอ่า
part นั้นเราก็เคยทำนะแต่รู้สึกว่าเราทำแบบนี้เรา
ครับครับ
happy กว่า
เออ
ใช่
ผมอยากชิมฝีมือชาวล็อกดูอาหารจานหลักสองจานยกมาวันนี้มีอะไรบ้าง
สองจาน สองจานนี้ก็เป็น signature ทางร้าน อันนี้เป็นเมนูใหม่
ครับ
อันนี้คือ onion cheesy burger จริงๆที่นี่จะเน้นหลักเบอร์เกอร์ แต่ว่าอันนี้เป็นสูตรที่ว่าคนชอบทานชีสทานหอมเป็น signature เลย มีเบคอน มี double bacon double cheese เนื้อก็มา 220 กรัม
ชิ้นนี่โตเบ้อเริ่มเทิมได้ยินว่าซอสนี่ทำเอง
เจียมชายก็ผมว่าอยู่ ซอสทำเอง homemade หมด
誰かのためでというわけでもなくて、君の心の中。
เขาเรียกว่าเมนู Buddy Boy Chili
อะไรนะ
Meatball Buddy Boy Chili Meatball ก็คือ Buddy Boy ก็ชื่อร้านแล้วแต่จริงๆมันคือ Chili Meatball
ครับ
คือ มันก็คล้ายๆเนื้อปั้นก้อนเนี่ยแหละ แล้วก็เป็นซอสแบบ
ฮะ
ซอส chili เป็นชีส
ปัด
chili ซอส chili ของสูตรออกเป็นอเมริกันหน่อย
ซอส chili นี่คือ chili ก็พริก
ใช่ก็จะมีเผ็ดๆมันเป็นเหมือนเม็กซิกันไม่ไม่ไม่
ซอสพริกนั่นแหละ เหมือนซอสพริกศรีราชาอะไรไหม
feel มันจะเป็นเม็กซิกัน
สไตล์เม็กซิกันคือที่นู่นเขากินฮอทดอกกันเขาจะมี chili dog
ใช่ chili dog อันเนี้ยคล้ายๆใช่
จะเป็นซอสเผ็ด อ่ะ
ก็คือมันจะไม่ใช่เหมือนซอสพริกอย่างนั้น
ระวังนะหนูอ่ะ
ทีนี้เราต้องกินทั้งคำไหมอเมริกันไหม
ก็ แล้วแต่ครับแล้วแต่ศรัทธา <laughs> แล้วก็ garlic ลง
เออว่ะ
garlic bread
ใช่ กลิ่นมันเป็น
แล้วมันจะเหมือนพริกไทย
เออ
นิดนึงนะครับ
ใช่ใช่มันคือจริงๆมันมาจากพริกหยวก
เอามือแล้วกันตรงเนี้ย
พริกหยวกอเมริกันแล้วก็เหมือนกินทำเป็นพริกป่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะมีพวกชีสมีพวก ถั่วแดงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีหอมสับลงไป
อเมริกันอเมริกัน
เออเหมือนนั่งอยู่เมืองนอกนะ
เออ
ใช่
เหมือนไม่อยู่เมืองไทย
คือจริงๆได้มันได้
ตั้งแต่ร้านแล้วแล้วที่ขับรถเข้ามา
mood มันได้ mood เหมือน feel นั้นน่ะคือเราอยากให้ คิดว่าร้านเรามันอาจจะไม่ใช่เป็นร้านที่คนมากินทุกหมายความว่าไปกินได้ทุกวันทุกวันอ่ะคือในครั้งหนึ่งที่มากินมันจะได้สัมผัสแบบพวก
ครับ
mood ที่มันเป็นอเมริกันจริงๆอะไรเงี้ย
อันนี้อะไรครับพี่
อันนี้เป็น root beer float ครับจริงๆก็ root beer แล้วก็ใส่ไอศครีมนั่นแหละ
ได้ยินว่าอเมริกันนี่ชอบ root beer มาก
นี่สไตล์นี่คือเมกันเมกัน
ใช่ใช่
เออ มิลเชค
เดินเข้าไปในร้านจะมีทุกร้านอ่ะ
milkshake mocha chip milkshake
root beer นี่พี่เอามาทำเองเหรอฮะ
หรือเปล่าเปล่า root beer เราก็ต้องสั่งเพราะว่าจริงๆ root beer ที่เป็น original จริงๆเลยที่เขาทำเป็นหัวเชื้อมาอันนั้นอร่อยมากแต่บ้านเราค่อนข้างบางอย่างมันหายากอะ
นี่หลอดเท่ด้วยนะ
โอ้โห อย่าว่างงงี้เลยนะ ขอ
ของหนูอ่ะ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
อร่อยมากค่ะ
มอคค่าฮะ
こんな夜には君は自由だ。トゥリルラリルラリルラルララ、月の歌歌う夜に。
ผมน่ะชอบจริงๆชน OISHI
ชน OISHI ด้วย
ชน OISHI ด้วย
แล้วก็ร้านเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์
ใช่ครับก็บ่ายโมงถึง4 ทุ่ม
ครับอันร้านอยู่แถวไหนครับสมมติถ้าขับผ่านมา
ผมอยู่ตั้งอยู่บนถนนราชพฤกษ์นะครับราชพฤกษ์เนี่ยมันยาวเอาง่ายๆว่าย่านตลิ่งชันนะครับ
ครับ
จุดสังเกตง่ายๆก็จะมีเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์จะอยู่ตรงเยื้องๆกันกับเดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ครับผม
ไม่ยาก
ไม่ยาก
บอกครับบัดดี้บอย
บัดดี้บอย
ร้าน
โจทย์เยอะแถวนี้รู้จักหมด
วันนี้ขอบคุณพี่โน้ตด้วยครับ ที่มีอาหารสไตล์มาการให้เราได้ทานกันใครอยากแวะเวียนอยากรื้อฟื้นความหลังแวะมาได้เลย
ครับ
นะฮะมี gift set จาก OISHI กรีนทีมอบให้เลยครับ
บอกไว้เลยว่าร้านดีๆ แนวๆ อย่างนี้ครับ Buddy Boy Diner ครับ location ดีๆ นี่ไม่ใช่แค่กินอาหารอร่อยนี่ใช้ถ่าย MV ไปหลายตัวแล้วนะเพราะว่าร้านสวยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่วันนี้นี่เราขอปิดกันด้วยแบบชาวร็อกชาวแรปกัน ผสมผสานเพลงขอเสกเทพารักษ์ มาแล้วชาวร็อก เดี๋ยวจะโดนเขากระทืบจริงๆรู้ไม่ได้ร้านนี้เขาดุไม่มันเล่นอะไรอย่างนี้นี่ยังอยู่กับโปรตซัวแล้ว
อาซิแมนครับผม
มาอีกแล้วครับมาทุกเทปเลย หลังๆมาบ่อยนะครับ
ครับผม
ไหว้พี่โน้ตยัง
สวัสดีครับพี่
สวัสดีนี่บัดดี้บอยไดเนอร์ ร้านอาหารมะกันแรปให้หน่อยสิ
ได้เลยครับ
เอาแบบชาวแรปเขาแรป
โอเค มาเลยครับโย่อ๋อบัดดี้บอยดินเนอร์อ๋อบัดดี้บอยดินเนอร์อ๋อบัดดี้บัดดี้บัดดี้โย่อ๋อบัดดี้บอยดินเนอร์อ๋อ อย่างกับ Godfather อ่ะ มันโดนใจแรปเปอร์อ่ะแต่ตาอาหารเย็นเฟอร์นิเจอร์อ่ะเจ้าของร้านเขาหน้าตาดีมีรสนิยมไอ้ผมก็พูดจริงๆไม่ได้ยอมไม่ได้ชมมันกลมกลืนทั้งอาหารและบรรยากาศอเมริกันเก่าๆแต่ว่าดูสะอาดอ่ะที่ห้ามพลาดคือเบอร์เกอร์ชิ้นโตบัดดี้บอยเบอร์เกอร์กับเฟรนช์ฟรายอย่างไฮโซร้านก็โอแต่ก็เท่สไตล์แบบคลาสสิกเหมือนมาริลินมอนโรก็มาเจอฉายอีกอ่ะร้านเขาฉีกแหวกแนวกว่าฟาสต์ฟู้ดไหนๆรับรองว่าเท่กว่าไปฟาสต์ฟู้ดใสๆบัดดี้บอยดินเนอร์อยู่ราชพฤกษ์รู้ไหมวัยรุ่นก็มาอ่ะเปล่าอ่ะกล้าพอไหมอ่ะ มาไหมมาไหมบัดดี้บอยดินเนอร์ชอบใหญ่ชอบใหญ่ต้องบัดดี้บอยเบอร์เกอร์มาไหมมาไหมบัดดี้บอยดินเนอร์ชอบใหญ่ชอบใหญ่ต้องบัดดี้บอยเบอร์เกอร์มาไหมมาไหมบัดดี้บอยดินเนอร์ชอบใหญ่ชอบใหญ่ต้องบัดดี้บอยเบอร์เกอร์
สนับสนุนโดย OISHI ขวดแก้ว กินกับอะไรก็อร่อย เข้ากันเข้ากัน
น่าจะเรียกได้ว่าเป็นร้านที่ทำให้โปรดิวเซอร์ผมยิ้มกริ่มได้อย่าง นะครับตั้งแต่
ไปซื้อแหวนเลยทีเดียว
เดินเข้าร้านนี้มานี่โปรดิวเซอร์สาวผมนี่ยิ้มนี่แก้มบานเลยเป็นสีชมพูระเรื่อระเรื่ออยู่กับพี่บุ๊กเจ้าของร้านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ราดหน้าขั้นเทพ
ครับผม
นอกจากราดหน้าจะขั้นเทพแล้วหล่อยังขั้นเทพอีก
แน่นอน
นี่เลยครับ OISHI Green Tea มอบให้กับความหล่อของพี่บุ๊กและฝีมือทำอาหารนะครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขวดแก้วสีเขียวเขียวขวดละ 12 บาท กินกับอะไรก็อร่อยเข้ากันเข้ากัน
ชิมก่อนเลย
นั่นแหละนะโดยเฉพาะราดหน้าขั้นเทพนี่กินอร่อยแน่นอน
誰か僕ら求めてよ。俺はこの手で君を殺す。そんなことだってできるんだ。
พี่บุ๊กนี่เราเห็นหน้าค่าตากันมาจากรายการ Food Work
ครับผมใช่
เป็นเจ้าของรายการเอง
ไม่ใช่ครับเป็นพิธีกร
เป็นพิธีกรแต่ว่าเขาทำรายการทำอาหารอยู่แล้วพี่บุ๊ก
ใช่ก็คือเป็นพิธีกรด้วยแล้วก็เป็นเหมือนเชฟในรายการด้วย
นั่นแหละ
ครับผม
คือจริง ๆ แล้วไปเรียนทำอาหารมาก่อนหรือเปล่าพี่หรือว่า
ไม่ได้เรียนครับ ก็คือชอบทำอาหารตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วก็เหมือนกับแบบค่อยๆ ฝึกด้วยตัวเอง
พอออกมาจากตรงนั้นปุ๊บ
ครับผม
ก็ชอบทำอาหารเลย
ใช่ครับออกมาจากโรงเรียนครับ
ออกมาจากโรงเรียน
แล้วชอบทำอาหารเลยครับผม
เริ่มยังไงถึงรู้ตัวว่าเราจะต้องเป็นเชฟ
มีช่วงหนึ่งได้ไปทำงานในร้านอาหาร แล้วรู้สึกว่าแบบเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับ
ช่วงนึงคือช่วงไหน
ช่วงเรียนจบแล้วเรียนจบมหาลัยแล้วแต่ได้ไปทำงานร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วรู้สึกว่าแบบมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยมากเลยทำงานทำร้านอาหารเนี่ยแต่ว่าแบบมันไม่เบื่อเลย
เป็นเชฟแบบซูชิอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ผมอยู่เตาผัดเตาทอดเตาย่างผมก็ทำหมดเหนื่อยจริงแต่ว่าสนุกก็เลยเริ่มรู้ว่าตัวเองอ่ะชอบทำอาหารแล้วก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านเอง
เพราะอะไรถึงเริ่มต้นที่ร้านอาหารญี่ปุ่น
จริงๆแล้วไม่มีเหตุผลครับเพราะว่าตกงานและเขารับผมพอดี <laughs> คือผมว่าตกงาน
คิดว่าตอนแรกคิดว่าโอกาสอะไรเข้ามาร้าน
ว่าแบบโอ้เพราะว่าร้านอาหารญี่ปุ่นมันเปลี่ยนด้วยจิตวิญญาณความเป็นบูชิโดของมันทำให้ผมอยากไม่มีกูตก
เราอยากจะแล่เนื้อดิบที่อะไรนะปลาดิบที่มันนิ่มที่สุดให้คนกินแล้วประทับใจ
ใช่ ให้มันถึงอายตนะภายในไม่ใช่กูตกงาน
พอรู้ว่าตัวเองชอบทำอาหารเนี่ยก็เลยตัดสินใจมาเปิดร้านเอง
นี่คือร้านแรก
ใช่ครับผม
ราดหน้าขั้นเทพ
ใช่
ทำไมถึงอยากทำร้านเกี่ยวกับเส้นราดหน้าผัดซีอิ๊วหรืออะไร
เพราะว่าราดหน้าจริงๆแล้วมันเป็นอาหารที่ดูเหมือนกับขึ้นเหลาก็ได้แต่จริงๆแล้วก็คือเหมือนอยู่ตามร้านอาหารตามสั่งก็ได้
ใช่
ใช่คือมันเป็นอาหารที่เป็นเมนูที่พิเศษที่ทุกคนแบบทานได้ที่คุ้นลิ้นทุกคนว่างั้นใช่
ราดหน้าพี่ขั้นเทพยังไงพี่อธิบายให้ฟัง
ครับ
เทระจา
ต่างยังไง
ก็ ราดหน้าผมเนี่ยนะครับอันดับแรกต้องบอกเลยว่าน้ำราดหน้าไม่เหมือนที่อื่น น้ำราดหน้าเราเนี่ยจะเหมือนพวกน้ำหูฉลามหรือว่ากระเพาะปลา ลองชิมลองชิมลองชิม
เหมือนขึ้นเหลา
ใช่
ถ้าเหมือนเหลาแล้วเนี่ย
วันนี้เอาราดหน้ามาแค่จานเดียวนะจริงๆราดหน้าเขานี่เป็นร้อยมีเป็นร้อยเป็นพันหลายอย่าง
เมนูเราเยอะมากครับเราเลยเลือกแบบเด็ดๆมาให้ชิมอะไรหลายอย่าง
ขอชิมเริ่มจากน้ำกันก่อนเลยอ่ะ
OISHI บังหรือเปล่าเขาเอา OISHI ออก
เฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีอย่าเอาออกอย่าเอาออก
ตัวน้ำราดหน้าเนี่ยผมจะทำซอสไว้ก่อนผมจะไม่ได้ปรุงทีละจานโดยที่เอาแบบมีพวกเครื่องยาจีนแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆไปเคี่ยวรวมกัน หลักๆ
จะมีซอสเป็น signature ของพี่ก่อน
จะเป็นซอสเราจะแบบไม่ใช่แบบว่ามาใส่น้ำตาลน้ำปลาทีละจานเปล่าเลยผมจะเคี่ยวซอสเอาไว้ แล้วก็มาผสมกับน้ำซุปอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะได้ความเข้มข้นและหอมมากขึ้นที่เด็ดๆอีกอย่างหนึ่งคือว่าผมจะใช้เต้าซี่ถ้าสังเกตจะไม่เห็นเต้าเจี้ยวในร้านหน้าผม เต้าซี่เนี่ยก็มันก็คือเต้าเจี้ยวที่คุณภาพดี คือคุณภาพดีที่สุดของเต้าเจี้ยวคือเต้าซี่เส้นเราก็มีให้เลือกหลายแบบ
ยังไงบ้าง
วันนี้เรามาเป็นเส้นใหญ่ธรรมดาแต่จริงๆเราจะมีเส้นใหญ่ทอดกรอบเส้นใหญ่ชุบไข่ก็มี หมี่กรอบเกี๊ยวกรอบ
คือเส้นเหนียวนุ่ม
ครับ
ปกติจะเละๆ
หอมกระทะอย่างหอมกระทะใช่แล้วก็
ชอบกลิ่นกระทะที่สุด
นี่คุณเคยดมกระทะด้วยเหรอครับ หมายถึงว่าแบบกลิ่นแบบเกรียมแบบว่าหอมอ๋อโอเคผมก็นึกว่าว่างมากไปดมกระทะเนี่ย
นี่ครับหอยนิวซีแลนด์ทอด
ใช่ครับหอยทอดนิวซีแลนด์ใช่
คือปกติจะแกะเนื้อแล้วคลุกผัดคลุกไปมันดูไม่น่ากิน
ดูไม่น่ากินด้วยแล้วที่สำคัญคือว่ามันจะทำให้สูญเสียน้ำในหอย ไอ้แป้งเขาจะเก็บน้ำ
ในหอยไว้
เดี๋ยวน้ำมันจะไหลออกมา
ใช่เวลาทานแล้วมันจะหอมอร่อยมากขึ้น
ชอบโอ้ยชอบน้องผมชอบชิมน้ำหอย
ยกซดเลยพี่
ยกซดตลอดเห็นกินหอยแข็งจุบจับจุบจับแล้วเวลากินเราทำยังไง
ก็ยกซดไง
ใส่ปากสิครับผม
ไม่ใช่สิแต่น้ำจิ้ม
คือน้ำจิ้มอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มที่เราทำเองครับผม
ครับ
จะเป็นซอสพริกที่ผมทำขึ้นมาเองลองชิมดู
ไม่เหมือนใครแน่นอน
ใช่อันนี้แกะง่ายครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมตัดไว้แล้วให้หอยหลุดออกมาง่ายคือคุณก็แค่เอาช้อนแซะลงไปก็ได้แล้ว
ไม่ได้
คือ
พี่เขาบอกได้ได้ยินไหมพี่บอกได้เลย
ได้ต้องได้
君を殺せそんなことだってできるんだだけど正解。
โรตีเส้นกรอบ น่าเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวมาทำเป็นของหวาน
โอ้ my god ครีเอทีฟสุดๆนะฮะ
ลองชิมครับ
น่าสนใจมาก
เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนี่ยแหละครับไปตากให้แห้งแล้วก็มาทอดกรอบ
ไปบอกเขาอีกเนี่ย
เขาก็
ถ้าแน่จริงถ้าแน่จริงทำให้อร่อย
เราไม่ห่วงครับ คือถ้าเกิดคนดูอยากลองทำเองก็ได้แต่ถ้าขี้เกียจทำก็มาที่นี่
นี่ ร้านอยู่ตรงไหน
ร้านอยู่งามวงวาน43ครับผม
เฮ้ย
มันไม่เหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ
แต่มันโรตีมาก
ใช่ครับ
มันคือกินโรตีเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่บอกว่าเอาเส้นไปทอดก่อนนี่มันก็จะได้มาเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับแต่ว่าร้านหน้าเส้นกรอบเราจะทอดเส้นในบล็อกเพราะฉะนั้นมันจะได้รสสัมผัสที่ต่างกันคือว่าข้างนอกจะกรอบแต่ว่าข้างในยังเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่
ในบล็อกคืออะไร
ก็คือจะเป็น
ในบล็อกไงที่เขียนอินเทอร์เน็ตเป็นเหมือนไดอารี่อ่ะ
ไปกันใหญ่แล้ว ใช่เหมือนเป็นบล็อกกลมๆสำหรับแบบเหมือนพิมพ์ขนม
อ๋อโอเค
ใช่
อร่อยขั้นเทพขนาดนี้นะครับหน้าตาหล่อขั้นเทพด้วยกับด้านหน้าขั้นเทพเลยขอบคุณพี่บุ๊คครับ
สุดยอด
จาก OISHI Green Tea เลยครับ อยากจะมอบให้สัก10 ล้านกระเช้า
นะของเขาดีจริง
ดีจริง
ของเขาดีจริง
ห้ามพลาดเลยนะร้านนี้
มีสิ่งดีๆไปให้แล้วเจอสิ่งของผมบ้างพี่บุ๊ครับประกันว่ารายการที่ไทย PBS ก็ไม่มีอะไรอย่างนี้ครับขอเสกเทพารักษ์ มาแล้วนี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เยอะรายการนี้
มาได้ไง
มาได้ไง
รายการนี้เอฟเฟกต์เยอะ
ผมบอกแล้วพี่ต้องงง
เอฟเฟกต์เยอะ
แรปให้หน่อยนะราดหน้าขั้นเทพ
ใช่
ราดหน้าขั้นเทพแรปได้ไหมโปรโตซัว เย่า
อ๋ออ๋ออ๋อไปร้านราดหน้าก็มีราดหน้ากับผัดซีอิ๊วจะเยอะแค่ไหนก็ไม่ค่อยเกินจำนวนนิ้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แต่ไม่ใช่ที่ร้านราดหน้าขั้นเทพของพี่บุ๊คบุญสมิธจาก East มีกับ West come eat check the taste with your tongue โดนเข้าไปก็จังงังตกแต่งเรื่องง่ายแต่ในครัวเขาจริงจังเหมือนปิงวังยมหน้ารวมกันเป็นเจ้าพญาครบเครื่องกับจำนวนสสที่เข้าสภาเมนูหลากหลายมากมายบรรทัดไทยยกมาทั้งเส้นใหญ่เส้นเล็กสเต็กและผัดไทยไฉไลแต่ไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนกับศิลปะที่ไม่มีถูกไม่มีผิดผสมผสานจากประสบการณ์ชีวิตอยู่งามวงวาน43ตามมาชิมสักนิดเอาตามมาชิมตามมาชิมตามมาชิมสักนิดราดหน้าขั้นเทพ
บุกบุก
เด็ดจริงๆครับเพ่บุกบุก ราดหน้าขั้นเทพบุกบุกเฮ้ยเด็ดจริงๆครับเพ่เอาบุกบุกเฮ้ย
วันนี้ขอบคุณน้องปามี่ด้วยที่มาร่วมตะเวนชิมตะเวนดื่มกับเรานะครับขอบคุณมากเลย
ขอบคุณพี่บุ๊กด้วย
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
กลับมาพบกับเรา
รายการโอชากับ OISHI ครับทุกวันพุธเวลา 5 โมงครึ่งทาง Travel Channel Thailand True Vision 89 หรือ 50 ครับ
ครับผมกับผม Fucking Hero และ
ผมกล้าไกรพิษครับ
และเทพาและโปรโตซัวกับไอซีแมนและเจ้าพญา